เออแบบนี้แหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันพี่น้องเบิ้งได้ผักหวานเต็มกระตาเลยค่ะป้าป้ากลับบ้านบัดนี้ค่ะพี่น้องกลับบ้านเฮากลับบ้านเฮาไปขึ้นรถย่างบุป้าบุดงไปนี่ค่ะครูพันธ์กับครูฤทธิ์ตัวเป็นๆค่ะตัวจริงเสียงจริงค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะเรามาเก็บผักหวานกันแล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับพาคุณพ่อไปหาหมอค่ะจับครูฤทธิ์นี่ละขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะเดินช้าๆค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเอาหยุดก่อนค่ะนี่ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูพันธุ์ ตุลากันค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะผักหวาน เอฟ ซี ขานี่ค่ะเยอะมากขอบอกเลยดีใจไหมคุณฤทธิ์
ดีใจครับ
สุดๆเลยค่ะดีใจสุดๆเลยค่ะไปะเรากลับบ้านกลับบ้านกันค่ะเก็บผักหวานไปฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องมีความสุขหลายได้มาเก็บผักหวานได้เต็มกระตาเลยเนาะคุณฤทธิ์เนาะ
ครับ
เต็มตะกร้าเลยนี่ค่ะคุณฤทธิ์กับครูพันธ์นะคะสองเท่าตายายสามีภรรยาคู่ชีวิตคู่สร้างคู่สมค่ะไปไหนไปด้วยกันติดกันแอดแปดค่ะพี่น้องมีความสุขหลายขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะถึงรถแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ